เรามาดูดวงคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้โชคลาภการเงินเด่นมากๆนะคะ คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภการงานเจริญก้าวหน้าด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ เร็วๆนี้ คุณจะได้รับข่าวดี ใครรอข่าวดีนะคะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นหลายๆคนนะคะกำลังคิดจะย้ายบ้านหรือย้ายที่ทำงานนะคะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะในบ้านนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนกำลังคิดจะซื้อของเข้าบ้านนะคะ ซื้อของเข้าบ้านช่วงนี้ดวงการเงินของคุณค่อนข้างโดดเด่นฐานเงินค่อนข้างดีนะคะ ขึ้นไพ่เศรษฐี หลายๆคนกำลังมองหางานใหม่ๆกำลังคิดจะเปลี่ยนงาน หรือกำลังมองหาช่องทางใหม่ๆในการทำงานนะคะ ช่วงนี้มีงานเข้ามาเยอะนะคะ บางทีก็เยอะจนเกินไปจนไม่รู้จะทำอันไหนก่อนดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ หลายๆคนช่วงนี้กำลังคิดจะหางานประจำที่ มั่นคงนะคะ งานดีนะคะ ช่วงนี้งานดีงานเยอะนะคะ งานค่อนข้างโอเคเลยนะคะ การเงินนะคะ ขึ้นไพ่เศรษฐี คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเข้ามาแบบฟุกๆ ใครรอเงินมีโอกาสได้เงิน ใครที่คิดจะเก็บเงินมีโอกาสได้เก็บเงิน คุณจะได้เงินก้อนเข้ามาก้อนใหญ่นะคะ ที่คุณรอคอย ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะ มีคนเข้ามาเยอะนะคะ มีคนมาสนใจนะคะ แต่คุณเหมือนกับยังไม่ค่อยพอใจ ยังไม่ค่อยถูกใจ ยังสองจิตสองใจในการเลือก อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกหลายคนพร้อมๆกันนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ ในประเทศนะคะ ทางไกลหรือมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ กับคนที่คุณรักนะคะแต่ระวังจะมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องให้หงุดหงิดใจหรือทะเลาะกันระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น คุณมีโอกาสได้เงินก้อนที่คุณรอคอย เงินที่รอมีโอกาสจะได้ สื่อนำโชคของคุณนะคะ มาจาก เลขที่บ้าน เลขที่บ้านทะเบียนรถนะคะ แล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีขาว สีแดงนะคะ สีขาว สีแดง สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ174นะคะ174นะคะ แล้วก็21ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ